รู้รักภาษาไทย
ตอนขิงก็ราข่าก็แรง
วันเนี้ยข้างบ้านเขาทะเลาะกันพ่อบอกว่าพอกันทั้งคู่ขิงก็ราข่าก็แรง
เขาทะเลาะเรื่องอะไรล่ะ
ก็แค่กิ่งไม้บ้านหนึ่งล้ำเข้าไปอีกบ้านหนึ่ง
แล้วยังไงล่ะ
บ้านที่กิ่งไม้ล้ำเข้าไปบอกว่าถ้าไม่ตัดเดี๋ยวเขาจะตัดเองเจ้าของต้นไม้เขาบอกว่าก็ลองตัดสิมีเรื่องแน่
ต้นไม้ของเขา เขาก็ต้องตัดไม่ให้ไปรกบ้านคนอื่นสิ
เออใช่ต่างฝ่ายต่างไม่ยอมพูดกันดีๆจะต่อยกันจนคนแถวเนี้ยออกมาดูกันเต็มเลยแต่ไม่เห็นใครห้ามสักคน
มิน่าล่ะ พ่อถึงบอกว่า ขิงก็ราข่าก็แรง
ก็นั่นนะสิอารมณ์ร้อนทั้งคู่แย่จังโลกร้อนผู้ใหญ่ก็เลยใจร้อน
พี่เก่ง อย่าว่าผู้ใหญ่ ไม่ดีนะ
ขิงก็ราข่าก็แรง เป็นสำนวนหมายถึงร้ายพอกัน หรือต่างฝ่ายต่างไม่ยอมลดละให้กัน
แล้วพบกันใหม่นะคะ
รู้รักภาษา